สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็จะมาคุยเรื่อง จานไฟกับมัดไฟนะครับสำหรับแปลงตัว หัวฉีด โซนิคหัวฉีด ของผมเนี่ยก็อย่างที่พูดไปครับ ผมเน้นใช้ของเดิมครับไม่มีของอะไรที่มันเป็นตายตัวสำเร็จรูปตายตัวนะครับ อย่างเช่น ล้อแม่เหล็กตัวนี้ผมก็ไม่ได้ใช้ของ CBRI นะครับมันเป็นของตัวโซนิค แต่เชื่อมแถบเอา มีคอมเมนต์หนึ่งครับ มือมันอาจจะสกปรกไปหน่อยทำงานมามีคอมเมนต์หนึ่งนะครับว่า เราสามารถ ใช้ล้อแม่เหล็กเดิม ของโซนิค สามารถใช้ เชื่อมแถบเอาสามารถใช้ ชุดชาร์จของ CBR ได้ไหมแต่ในคอมเมนต์เนี่ย เขาไม่ได้บอกว่า CBR ตัวไหนนะครับแต่ผมก็จะตอบให้แบบ คร่าวๆถ้าเกิดว่า พี่จะเอา มัดไฟของตัว I มาแปลงใส่ล้อแม่เหล็กโซนิค ผมว่ามัน น่าจะ ไม่ได้นะครับอันนี้ผมในส่วนตัวผมยังไม่ได้ลองนะครับผมว่า น่าจะไม่ได้เพราะความคิดของผมก็คือ ตัวนี้ มันเป็นของตัว I แต่เอามัดไฟโซนิคใส่ไฟมันออกสายเดียวครับปกติโซนิคมันจะออก2สายสายขาวกับสายสีเหลืองแต่ไฟมันออกสายเดียว ทีนี้ผมเอาจานไฟเดิมใส่ไฟออก2สายผมก็เลยคิดว่ามันไม่ได้ แต่ ถ้าของพี่มันเป็นตัวคาบู เอาล้อแม่เหล็กของ CB เอาล้อแม่เหล็กของโซนิคเชื่อมแถบใส่ชุดไฟของ CB ผมก็ว่าน่าได้ แต่มันต้องดูที่แผ่นชาร์จว่าแผ่นชาร์จมันชาร์จไฟขึ้น13โวลต์ไหมมันทันมันชาร์จทันไหมอะไรประมาณเนี้ย เพราะอย่าลืมว่า เราทำหัวฉีดแล้วไฟมันต้องเลี้ยงพอครับเลี้ยงปั๊มติ๊กพอ แต่ของผมเนี่ยมันก็ครั้งแรกมันก็งมอยู่ครับมันงมเพราะว่า คือตอนนั้นอ่ะผมซื้อเครื่องตัวคาบูมาอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับซื้อเครื่องตัวคาบูมาแต่ทีนี้ผมขอให้เขา เปลี่ยนเป็นล้อแม่เหล็กของ หัวฉีด ทีนี้มันก็จะมีปัญหา ตอนนั้นนะมัดไฟอ่ะมันมีอยู่ แต่มันหายไปแล้วผมเพิ่งมาทำ มันหายเนี่ยเพิ่งมาประกอบทำมันหายไปแล้วแล้วทีนี้ผมก็เลยต้องแปลงผมก็คิดว่าเราใส่มัดไฟของโซนิคใส่ได้เลยแล้วมันไฟมันจะชาร์จสุดท้ายไฟมันไม่ชาร์จครับไฟไม่ชาร์จ ไอ้ที่มัน ชาร์จอยู่ตอนนี้ก็คือ ล้อแม่เหล็กโซนิคมัดไฟโซนิค ล้อแม่เหล็กโซนิคมัดไฟโซนิคเพราะว่าแต่ก่อนผมก็แปลงหัวเดิมอยู่ เครื่องเดิมแต่แปลงหัวฉีดมันก็ยังมีอะไหล่หลงเหลืออยู่ ทีนี้ จะมาดูตรงนี้ครับจะมาดูตรงนี้ ไฟที่มันชาร์จไม่ทันมันอาจจะเป็นเพราะปั๊มติ๊กด้วยครับ มันอาจจะเป็นเพราะปั๊มติ๊กอะไรประมาณนี้ เพราะนี่ผมก็ใส่ใหม่ มันก็จะเป็นตัวรีเลย์สตาร์ท เพราะของเดิมมันไม่มีครับ ก็ใส่ใหม่ ตอนนี้ของผมถามว่าผมใช้แผ่นชาร์จของอะไร มัดไฟโซนิก มัดไฟโซนิก จานไฟโซนิก ผมใช้แผ่นชาร์จของ เวฟไอตัวเก่ามั้งครับ น่าจะเป็นเวฟไอตัวเก่า มาแปลงเอา มาเสียบสายแปลงเอา มันก็ชาร์จได้ ก็คือถ้าเกิดว่า เราใช้ชุดชาร์จของ ไอ้พวกเนี้ย ถามว่ามันชาร์จได้ไหม ผมใช้ได้ครับ ผมใช้ได้ ผมขี่ปกติเลยตอนนั้นสตาร์ทเท้าขี่ปกติแบตไม่หมด แต่ถ้าเกิดว่าวันไหน เรา เผลอเปิดไฟไว้หรือมีกรณีที่ทำให้แบตหมด มันไม่สามารถสตาร์ทติดได้ครับ คือไฟมันชาร์จเข้าไม่ทัน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไฟมันชาร์จเข้าไม่ทัน มันไม่เหมือนเวฟ คือถอดแบตออกปุ๊บสตาร์ทได้เลย ทีนี้ผมก็เลยมาแปลงใส่ตัวชุดชาร์จของเวฟ เพราะเราถอดแบตออกรถมันก็ยังติดครับ มันยังใช้ได้ ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์มาถามได้ครับ เดี๋ยวผมเข้าไปตอบ เพราะตอนนี้ผมก็กำลังวุ่นๆทำกับไอ้พวกนี้อยู่ นี่ครับ อย่างที่เห็น ก็จะเป็นกล่อง API ของ API กับแบต Amaron ก็ประมาณนี้ครับ แต่อันนี้มันเป็นชุดสตาร์ทรีโมท ชุดสตาร์ทรีโมท มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ผมซื้อมาใส่จาก Lazada ชุดสตาร์ทรีโมท เพราะกุญแจมันพังไปแล้ว ก็รวมๆแล้วก็ชุดสตาร์ทรีโมทนี่ก็ 200 ครับ 200 มาทำเอง ก็จะประมาณนี้ครับ อยากรู้อะไรคอมเมนต์ถามได้เลยครับ ยังไงเดี๋ยวผมเข้าไปตอบครับผม ขอบคุณครับ